วันนี้เราอยู่กับ ANTIMONSTER รุ่น Sapphire นะคะ แต่เป็น Sapphire ของนี่เลย กระจกกันเลนส์กล้องค่ะ มีทั้งของตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra และก็มีทั้งของ iPhone สิบห้า Pro Max แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro อีกด้วยค่ะ รุ่น Sapphire เนี่ยของ ANTIMONSTER ค่ะ จะเป็นตัวท็อปที่สุดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีกระจกเนี่ยของตัว iPhone สิบหก Series เนี่ยตามมารอ Pre-order กันนะทุกคน แต่วันนี้ค่ะพามาดูกันก่อนละกันว่าตัวกระจกกันเลนส์กล้องเนี่ยที่เป็น Sapphire มันเป็นยังไงบ้างป่ะดูกันเลย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่านะคะ ของ iPhone สิบห้า Pro กับ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน วันนี้อุ้มเลือกนะคะ เอาสี Natural เนี่ยสีเดียวกับตัวเครื่องเนี่ยมาติดตั้งนะคะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะในการช่วยติดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยติดเลย ตัวเลนส์มันจะแยกกันนะคะ ตัวกระจกเลนส์จะแยกกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวติดฝุ่นเนาะมีแอลกอฮอล์ pad แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์ จุดสำคัญที่อยากให้ทุกคนดูค่ะก็คือหน้ากล่องเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า จี ไอ เอ นะคะ เป็นสถาบันที่เวลาเราไปซื้อพวกเพชรนะ เราจะได้เป็นใบรับรองนะคะ ในรูปแบบนี้มา ตัวนี้นะคะก็จะมีใบรับรองที่อยู่ในกล่องนะในรูปแบบนี้เลยนะคะ มันจะยืนยันได้ว่าอันนี้คือ sapphire แท้นะ การที่เรามาใช้เนี่ยตัวกระจกนะคะที่เป็น sapphire ในการปกป้องตัวเลนส์ของเรา มีข้อดีสำคัญมากๆก็คือมันแข็งแรงสุดๆนะคะ แล้วก็ข้อสองคือมันใสสุดๆทำให้เวลาที่เราถ่ายนะคะ บางคนบอกว่าเอ้ยมันติดกระจกกล้องดีไหม อุ้มแนะนำว่าติดไว้ก็ดี เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ว่าตัวกระจกติงเนี่ยตัวกระจกนะคะ ตัวกระจกเลนส์เนี่ยเป็นรอย เคยมีมาแล้วหลายตัวเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเราวางอาจจะแบบไม่ได้ระวังอะไรแบบนี้ด้วย อ่ะมาติดตั้งกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการติดตั้งง่ายๆเลยทำความสะอาดนะคะ ตัวเลนส์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน โอเคทำความสะอาดตัวเลนส์นะคะ ให้เรียบร้อยเลย จะใช้ตรงนี้นะคะ ตัวที่ติดฝุ่นเนี่ยติดๆหน่อยก็ได้ พอติดๆเสร็จแล้วปุ๊บนะ มากันที่ตัวนี้ค่ะ ง่ายมากทุกคน แค่ลอกตรงนี้ออก แล้วก็วางประกบลงไปตามช่องเลยนะคะ วางเข้าไปเลยปึ๊บ กดหนึ่งที่ กดหนึ่งที่ปึ๊บ และดึงขึ้น เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะคะ ติดตั้งง่ายนะ ติดตั้งง่ายแล้วก็แน่นอนว่าถ้าติดง่ายขนาดนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ สั่งไปแล้วก็ติดได้ด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะ ง่ายมากๆ งั้นเดี๋ยวมาให้ดูสีอื่นๆนะคะ ของตัว iPhone สิบห้า Pro กับ iPhone สิบห้า Pro Max นิดนึงค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นสี White นะคะ สี Black นะ สี Blue นะคะ แล้วก็สี Burnt Titanium ค่ะ ดูแบบนี้อาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ต้องดูตรงขอบๆนะคะ เนี่ยมันจะเห็นนิดนึงนะ อยู่ตรงขอบๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีที่สามารถเลือกได้เลยเนาะสำหรับตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะสำหรับตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยจะมีสีเดียวเป็นสีดำแบบนี้นี่สีดำเท่ๆแบบนี้นะคะ ติดเข้าไปกับตัวเครื่องเนี่ยแล้วก็โอ้โหหล่อเลยทีเดียวนะ และอย่างที่บอกไปว่าสามารถใช้งานร่วมกับตัวเคสนะคะ ที่เป็นตัว ยู เอ จี ได้ โอเค ใส่พอดีกับตัวเคส ยู เอ จี เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเรารู้กันดีว่ามันโหดขนาดไหน <laughs> อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สั่งทั้งตัวกระจกรุ่น buffer นะคะ ตอนนี้ราคาโปรก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะเนี่ยรุ่น buffer นะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าสั่งนะคะ ตัวกระจกกล้องตัวนี้ก็โปรเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่น Sapphire นะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณซื้อทั้งตัว buffer นะคะ ที่เป็นของตัวหน้าจอ แล้วก็ตัวกระจกกล้องนะคะ ที่เป็นรุ่น Sapphire ตัวนี้ก็จะรวมกันนะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นในช่วงโปรนะคะ แถมฟรีนี่เป็นตัวเคสแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตัว iPhone แล้วก็ตัว เอส สี่ Ultra ค่ะ เป็นเคสใส MagSafe ตัวเคสใสตัวนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยวัสดุนะคะ จะเป็นแข็งๆแบบนี้นะ รองรับนะคะเทคโนโลยี MagSafe นะคะ มีโลโก้ ANTIMONSTER แล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบนิ่มๆนะ ตัวนี้จะเป็นนิ่มๆแบบ ที พี ยู นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใส่เข้ากับตัวเครื่องของเราแล้วเนี่ยก็จะช่วยปกป้องด้วย แล้วไม่ทำให้ตัวเครื่องนะคะ เป็นรอยด้วยนะ เพราะว่าด้านข้างมันนิ่มๆ ใส่ง่าย ถอดง่ายแบบนี้นะคะ ปุ่มต่างๆ วางไว้กดสบายๆนะคะ กดสบายๆ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมันจะยกขึ้นมาเหนือทั้งหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยถ้าเรายิ่งติดนะคะ ตัวที่ครอบเลนส์แบบนี้นะคะ ตัวกระจกเลนส์แบบนี้ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อการปกป้องตัวเครื่องนั่นเอง
ใครสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน Gadget Zone เดอะมอลล์บางกะปิชั้นสอง นวมินทร์ซอยเจ็ดสิบ หรือจะเป็นร้าน Joy Mobile นะคะ เซ็นทรัลพระรามสองชั้นสอง แล้วก็ยังมีค่ะที่ร้าน Hashtag เก้าห้าหก นะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสี่ ไอคอนสยามชั้นสี่ แล้วก็จะมีที่ Power Buy นะคะ สามารถไปหาดูกันได้เลย
ประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอฝาก ANTIMONSTER ไว้ด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ